อ๋อบังคับล้อเนี่ย โอเคนี่ก็ติดบังคับล้อนี่ยังไม่ได้ปลูกยังไม่ได้ปลูกต้นต้น ต้นไทรเลยเพราะว่า มีหลายอย่างที่ต้องปรับ เดี๋ยวติดไฟกัน สวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ บ้านเดี่ยวที่เกาะจันทร์นะครับผมมานั่งพักอยู่ที่บ้านหลังที่สามนะครับมาดูทีมงาน ไม่ใช่ดิมาดู มานั่งพักนะครับแล้วก็เขียนแบบนะครับ นั่งเล่นๆเดี๋ยวเราจะออกไปดูหน้างานกันนะครับว่าวันนี้ช่างทำอะไรกันบ้างนะครับ ก็หลังที่ห้านะครับก็ความคืบหน้าก็ นะครับเริ่มก่ออิฐแล้วนะครับเป็นอิฐแดงนะครับของเราใช้อิฐแดงทั้งหลังเลย แล้วก็ส่วนหลังที่สี่นะครับก็ติดจากหลังนี้ถัดไป ทีมงานช่างไฟก็มาติดอุปกรณ์ไฟฟ้าครับพวกหลอดไฟฟ้าหลอดไฟเนาะแล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆปลั๊กสวิตช์นะครับนี่ผมนั่งอยู่เฉยๆก็เขียนแบบเขียนแบบ เขียนแบบแบบบ้านเล่นๆนะครับนี่ ผมก็มีความสามารถในการใช้โปรแกรม AutoCAD นะครับ ลูกค้าอยากมีบ้านนะครับในที่ของตัวเองผมก็รับปลูกนะครับ รับสร้างบ้านในที่ของตัวเองยื่นสินเชื่อให้นะครับผมมีประสบการณ์ในการยื่นสินเชื่อนะครับ ดำเนินการฟรีนะครับ มีที่ของตัวเองให้ไปปลูกบ้านก็รับทำนะครับตอนนี้ครับผมหรือจะมาดูบ้านโครงการของเราก็ได้นะครับโครงการของเรามีบ้านมาตรฐาน ครับเดี๋ยวเดินไปชมบ้านกันนะครับ นี่ นั่นหลังเป็นหลังที่ห้านะครับทีมงานก่ออิฐแดงแล้วนะโหรุดหน้าไปเยอะเลย นี่ครับอ่าให้ดู ความคืบหน้านะครับ ของเราตอนนี้ก็ขึ้นทั้งหมด อ่าหนึ่งสองสามเสร็จสามหลังนะครับหลังที่สี่ก็ติดอุปกรณ์ไฟก็เสร็จแล้วสามารถยื่นกู้ได้นะครับ หลังที่ห้าก็ก่ออิฐแดงนะครับ เดี๋ยว ไปอัปเดตใกล้ๆกันนะครับตอนนี้ นี่เห็นแนวถนนนี่ไหมครับแนวถนนนี้ก็เป็นใช้ ใช้ร่วมกัน ห้าหกเจ็ดนะครับ พอดีครั้งที่แล้วถ้าดูคลิปของช่องเรานะครับทีมงานก็ เทถนนไปแต่ติดปัญหาคือรถปูนติดนะครับจะติดลมตรงนั้นพอดีฝนตกเยอะเลยนะครับช่วงนั้น ผมก็เลยเปลี่ยนแผนให้เทสองฝั่งปกติจะเทฝั่งเข้าแบบมายาวเลยนะครับแล้วก็ให้รถ รถปูนวิ่งมา ให้รถปูนวิ่งมา แต่มันผิดแผนก็เลยต้องเปลี่ยนแผนไปเทตรงนู้นมาสองฝั่งหรือแบบแล้วก็เทอีกฝั่งนึงครับไปเข้าแบบใหม่ อ่าเดี๋ยวเราไปดูมีไง นี่หน้าถนน จะมีล็อกว่างอีกนะครับห้าหกเจ็ดนะครับสำหรับใครที่หาบ้านโซนเกาะจันทร์นะครับ ติดต่อเรามาได้เลยนะครับทีมงานคุณภาพนะสร้างบ้านนะครับของเราสร้างจากอิฐแดงทั้งหลังนะครับตรงนู้นทีมงานก่ออิฐแดงแล้วนะครับ โอ้สุดยอดเลย หาบ้านได้นะครับ บ้านคุณภาพ ทำเลดีสะดวกสบายใกล้เมืองนะครับ จะเห็นว่าด้านหลังนู้นนะครับ ติดกับโรงเรียนอนุบาลเกาะจันทร์เลยนะครับ ห่างประมาณ ห้าสิบ เมตร ทำเลดีนะครับ ก็ออกไป ซี เจ เซเว่น นะครับ หน่วยงานราชการต่างๆ แถวนี้ใกล้นะครับ สะดวกสบายนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปดูกันนี่ แนวถนนนี่ ก็อีกประมาณสักสองสัปดาห์สามสัปดาห์ก็ เอาแบบมาเข้าใหม่ก็เทถนนกันต่อนะครับ ถนนกว้างๆเลยนะครับทำเลดีสะดวกสบายใกล้เมืองนะครับ โอเค ไปดูกัน วันนี้มีทีมงานติดไฟด้วย โอเค นี่ครับ มาดูทีมงานก่อนะครับ เป็นของเราเป็นอิฐแดงนะครับ อิฐแดงสามรูจัมโบ้นะครับ เอาสั่งมาจากทาง เอ่อที่ อยุธยานะครับ นี่ทีมงานเริ่มก่อนะครับ ก็ไปดูตรงนี้ก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเปลี่ยนแบบหน่อยนึงครับ ใส่วงกลมนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ ยังเดี๋ยวขอ ปรึกษาทางทีมงานก่อนนะครับ ว่า จะเป็นแบบไหนนะครับ เขาก็เทเอ็นกันแล้วเทเอ็นทับหลังครับ เรามี จุดตรงหน้าต่างเราจะมีเสา เสาเอ็น support ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ บ้านเราแข็งแรง โอเคสำหรับนี่ เห็นไหมนะครับ ทีมงาน ก่อเป็นห้องห้องนะครับ โอเค สวยงามเลย เดี๋ยว ไปต้องไปดูหลังที่สี่ด้วยนะครับ หลังที่สี่เขา ก่ออิฐเอ้ยไม่ใช่ดิหลังที่สี่เขา เอ่อติดอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ นี่บรรยากาศดีนะครับ ฝนตก จุดนี้ก็เป็นถนนของเรากว้างๆเลย เร็วๆนี้เดี๋ยวจะ ทำถนนต่อนะครับสองสองฝั่ง กว้างๆเลยนะครับ ใครหาบ้านโซนนี้ก็พลาดไม่ได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเดินทางไปทางนู้นต่อเลยหลังที่สี่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นการติดอุปกรณ์ไฟ ถนนกว้างๆนะครับอันนี้ช่างทีมช่างก็ติดรั้วละ เอาล้อรั้วใส่แล้วก็ ติด ฝนตกนิดเดียว <laughs> ช่างเด็ดติดอะไรนะ ฉากเลย
ครับ ติดตัวบังคับ
อ๋อบังคับล้อเนี่ย โอเคนี่ก็ติดบังคับล้อนี่ยังไม่ได้ปลูกยังไม่ได้ปลูกต้นต้น ต้นไทรเลยเพราะว่า มีหลายอย่างที่ต้องปรับ เดี๋ยวติดไฟกัน ตู้คอน sumer เป็นสิบช่องนะครับมีการดูดด้วยตรงนี้ นี่ก็ทำเคาน์เตอร์ครัวให้ตรงนี้ด้วยนะครับ ช่างก่ออิฐ ครับหลังที่สี่นะครับก็คืออัปเดตวันนี้ติดอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับแล้วก็ ติดรั้วหน้าบ้านนะครับ ส่วนหลังที่ห้าก็ก่ออิฐนะครับ ของเราใช้อิฐแดงนะครับอิฐแดงทั้งหลังนะครับอิฐแกร่งๆนะครับจากอยุธยา โอเคครับสำหรับใครที่หาบ้านโซนเกาะจันทร์นะครับทำเลดีสะดวกสบายใกล้เมืองนะครับ ติดต่อมาได้นะครับผม นี่ บ้านที่เสร็จแล้วนะครับเข้ามาไม่ไกลนะครับทำเลดีสะดวกสบายใกล้เมืองครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ